สำหรับญาติธรรมที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อที่ญาติธรรมจะได้ไม่พลาดชมวิดีโอคำสอนจากหลวงตาม้า และกิจกรรมบุญต่างๆ จากช่องของศิษย์มีครูหลวงปู่ดู่หลวงตาม้า 2021 นะคะ
แก่นแท้แล้วเอกลักษณ์ของศาสตร์หลวงปู่ดู่คืออะไรอะคะหลวงตา
แก่นแท้คือรู้เรื่องในการเวียนว่ายตายเกิด รู้ภพทั้งสามแก่นแท้จริงๆเลย รู้ตายแล้วไปไหน รู้มนุษย์รู้อารมณ์ ตอนนี้อารมณ์เป็นอะไร เบาๆแล้ว นิ่งๆก็เป็นพรหมไง อารมณ์สบายอารมณ์อะไรเนี่ยก็เป็นเทวดานะ อารมณ์เบื่ออารมณ์ขัดข้องอารมณ์ ฉุนเฉียวอารมณ์อะไรก็เป็นเปรตมั่งอสุรกายมั่งสัตว์มั่งอะไรพวกนี้ ทุกวันนะ